นี้เราก็อยู่ในแมปนี้ซึ่งผมเล่นไม่เป็น ก็ ถามว่าผมรู้ไหมผมเลยวิ่งไปถามเพื่อน
ไปถามเพื่อน
แต่ เพื่อนผมก็เลยได้คำตอบมาว่า ไม่รู้ ได้คำตอบมาว่าไม่รู้ ก็ผมก็เลย นั่งปรึกษากับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งก่อนที่ผมจะรู้ว่าเกมนี้เหมือน ที่เราต้องตั้งป้อมและวางแผนซึ่งถามว่ารู้เข้าใจไหมไม่ ก็ เกมโค้ยนี่เล่นไงก็ต้องไปดูกัน ซึ่งอันนี้เพื่อนเล่นให้มา เอ้ยบอกเลย เป็นการนั่งพากย์ที่ยาวนาน ผมอาจจะใช้สติกเกอร์นี้นานมากเลย ก็ ไม่รู้สิ ผมอยากเอาเตะออกไปไกลๆตีนมากเลยครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ตีนะ โอเคเราก็ต้องมานั่งรอเกมโหลดนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นยังไง นั่งตามเขามา มันจะมีของให้กินไหม โอ้ดูอุ้ยของเพื่อนโหดวะ โหดปะเราก็มีนี่ว่ะ โอเคเริ่มเกมแล้วนะครับอ๋อผมจำชื่อ map ได้แล้ว map Power Defense โอเคใครอยากเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง เพื่อนวางแล้วกูเริ่มวางบ้าง วางนางฟ้าแล้วกัน มีหาอะไรเอาวางไปก่อน เกะกะขวางทาง โอเคสไน แล้วก็วางปืนพก เป้ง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  โอ้โห เห็นแล้วช่างเป็นเกมที่น่าเบื่อชิ่งเนี่ย ผมก็ยอมเล่นมาได้โคตรนานเลยนะตั้ง4 ชั่วโมงเนี่ย ในวิดีโอนะโอเค ก็บางครั้งอาจจะไม่มีเสียงพูดหายไปก็แปลกไม่ต้องแปลกไป ขี้เกียจ โอเค เมื่อกุมหัวใจมันริด ตรวจ แล้วก็ผม อยากพูดถึง ดาฟักบูมนะครับเมื่อไหร่เขาจะลงคลิป ผมรอดูวิดีโอเขาอยู่ รอนานแล้วด้วย ก็ขออนุญาตปิดเสียงเลย ผมก็ได้เริ่มความเร็ววิดีโอ เลยนะครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะชนะแล้ว และเราก็ชนะโอเคนะครับทุกคนแล้วก็ชนะมาแล้วนะครับให้กดที่ ไปที่ล็อบบี้นะครับแล้วก็กดไปที่ล็อบบี้เลยโอ้โหโอ้โหเราจัดเลยโอ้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 โหโอ้โห โอเค เมื่อเรามาถึงล็อบบี้แล้วเนี่ย ผมก็ดูเงินก่อนเลยอันดับแรก โอ้โห ยังไม่ใช่ โอ้โห เงินมีตั้ง 4,000 นะครับทุกคน อันดับแรกที่ผมจะซื้อเลย ซื้ออะไรดีวะ ผมจะซื้ออะไรดีนะ แล้วผมก็ได้เจอว่า นางคนนั้นอ่ะ น่ารักมาก ผมก็เลยตัดสินใจซื้อไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจ ซื้อตัวม่วงๆมาแทน ไม่รู้ไอ้ตัวม่วงๆนี่มีประโยชน์อะไร ก็เลยซื้อเก็บมาไว้ ก็ซื้อเลยครับ ซื้อเลย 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 ช็อตนี้ผมกำลังเลงเลนะ ลังเลนะ ไม่ใช่เลงเล ก็ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวก็ตรวจสอบว่ามีอีเวนต์อะไรหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ข้ามเลย โอเค เราก็ได้เริ่มเล่นเกมกันแล้ว ก็ไปเลยดีกว่าครับ ตอนนี้กำลังโหลด ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าเกมนะครับทุกคน ก็ช้า ก็ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ เป็นด่านทางตรง บอกเลยโคตรเกลียด ผมก็ยังงงๆอยู่มันเข้าทางไหน ออกทางนี้ทางนี้ ผมก็เลยทำการวางนางฟ้า ปิ้ง ล็อกจิงเกอร์ น่าใจ ยอมยอมยอม โอเค เราก็ทำการยิงไปเลย ปิ้ว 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 ไทม์แลป ไทม์แลป ตอนนี้ผมก็ไทม์แลปนะครับทุกคน ก็สังเกตด่านให้ดีๆนะ ว่าผมเลือกไปสุดเรื่อยๆ ซึ่งพวกเราก็เล่นกันไปเรื่อยๆเลย ซึ่งถึง 100 เลยครับ 100 กว่าเวิร์ก แล้วดูดิ ความแหลกนี่มันอะไรกัน แล้วอยู่ดีๆผมก็ได้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ ดูดิ เต็มครับ เต็มคาราเบล ผมก็เลยกดใช้สกิลแต่ของต่ายครับ เล่นไม่เป็น กดได้แค่สกิลกระต่ายนะครับ ที่เหลือกดไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นอะไร ค่อนข้างที่น่าจะให้ตังค์ เนี่ยๆ ผมกดได้สกิลกระต่าย แล้วก็ผมก็ต้องซูมออกด้วยประเด็น เข้าไปเดี๋ยวแหลกครับ ก็ช็อตนี้ผมเนี่ยจะแพ้แล้วอะนะ ก็ดูเอาสิ จะแพ้แล้วอะนะ ผมก็ได้แพ้ลงไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยก็ผ่านมาได้ตั้ง 100 เวิร์กอะครับ ออกเลย ผมก็ได้ออกเลยนะครับทุกคน ไม่ได้หมายถึงออกจาก map นะ ออกจาก work เนี่ยออกไม่ได้เลยค้างครับ ก็เมื่อออกมาได้เนี่ย ก็บอกเลยว่า โคตรผ่อนคลาย เพราะว่าผมต้องไปนั่งอัปเกรดแล้วดูเงินตอนนั้นผมดิเป็นล้านเลยอ่ะพี่ ดูดิผมจะได้เงินเท่าไหร่แล้วได้ของเท่าไหร่ ไป ถ้าเกิดวิดีโอนี้เผลอลืมอัดผมจะฆ่าตัวเองตายเลย คอยดู รอดูกัน ได้อะไรบ้าง กดดู กดดู อู้ได้เงินมาตั้ง6,000นะครับ เราก็จะซื้อเจ๊เลย เจ๊เจ๊เจ๊ขอดูว่าซื้ออะไรได้สนใจดิ เจ๊เจ๊เจ๊ bye bye เจ๊ ก็เลยซื้อเจ๊มาแล้วแทนที่นางฟ้าครับ คุณเป็นเจ้าของที่โง่ ไอ้เหี้ยผมโดนด่าครับ ก็ผมงงอยู่ตั้งนานนะครับทำไมมันใส่ไม่ได้ ผมไม่สามารถจะแบบคนเดียว ผมก็เลยงงอยู่ตั้งนานครับจนผมจำคำพูดของเพื่อนได้ว่า คุณต้องถอดนางฟ้าออกก่อน ก็เลยถอดนางฟ้าออกแล้วก็ใส่ จึ๊บ แล้วผมก็ได้ซื้อตัวเพิ่มมาครับ ผมก็เลยไปดูเงินก่อนว่ามีเท่าไหร่2,000ผมก็เลยตัดสินใจซื้อ ผมได้ตัดสินใจซื้อนูบมาครับ ปิ้ง สำหรับคลิปนี้ ก็อาจจะจบเพียงแค่นี้ ไม่รู้สิ ก็ จบบ๊ายบาย